สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาลองเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า SuYou ในเกม Mobile Legends กันนะครับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นฮีโร่ใหม่หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมจะมาลองเล่นเพราะว่ามันมีข่าวลือที่มันจะ collab กับนารูโตะใช่ไหมล่ะทุกคน ก็ฮีโร่ตัวนี้เนี่ย SuYou ก็น่าจะได้ collab กับซาสึเกะนั่นเองนะครับผมก็เลยจะมาลองเล่นดูนะว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเก่งหรือเปล่าและ skill แต่ละ skill เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอเค แล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าฝีมือการเล่น SuYou ของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม เอาละครับและตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะอัพเป็น skill ที่ 2 กันก่อนเลยนะครับก็ skill ที่ 2 ของเราเนี่ยเมื่อเรากดค้างเนี่ยมันก็จะเป็นการเรียกยักษ์ออกมาฟันนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะเท่เลยโอเคเดี๋ยวเรารอ monster ป่าเกิดกันก่อนเลยนะครับโอเค จังหวะนี้มันก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยโอเค เราฟันรัวๆนี่เป็นไงโอ้โหโคตรเท่เลยทุกคนเฮ้ย โอเคครับเราฟาร์มไปครับช่วงต้นเกม ผมก็อาจจะยังฟาร์มไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะทุกคนก็เพิ่งจะมาเล่นเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับนี่ก็เป็นคลิปที่ 2 เลยนะครับที่ผมทำเกี่ยวกับเกม Mobile Legends นะโอเคแล้วจังหวะนี้ผมก็จะได้ monster ป่าตัวแรกมาเป็นที่เรียบร้อยครับโอเค เรามาตีตัวนี้ต่อเลยนี่ skill ที่ 1 ของเราเนี่ยก็จะเป็นการพุ่งไปฟาดเลยนะครับอย่างเท่ทุกคนเท่ทุก skill เลยตัวนี้คิดดูถ้าตอนซาสึเกะมามันจะเท่ขนาดไหนโอเคเดี๋ยวเราจะไปช่วยเลนกลางกันอุ้ยมันเกือบจะแตกแล้วโอเค จังหวะนี้ฉันมาแล้วมันไปไหนแล้วเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวเราไปเลนล่างกันดีกว่านะครับเลนล่างมีตัวเจ็บหนึ่งตัวฉันบอกเลยว่าแกนะไม่รอดแน่ก็ไม่รู้ว่ามันกลับบ้านไปหรือยังนะครับอุ้ยมันอยู่ตรงนี้ทุกคนจังหวะนี้กดค้างไปหนึ่งที แล้วก็พุ่งไปหาครับผมแล้วก็ฟันไปชงเชงชงเชงแล้วก็เรียบร้อยครับผมเราได้มาหนึ่งตัวแล้วเราก็ได้ skill ulti มาไปที่เรียบร้อย โอเคแล้วเราก็เคลียร์ creep กันต่อเลยเดี๋ยวผมจะพยายามหาเงินให้ได้เยอะนะครับโอเคแล้วก็ skill 2ของเราเนี่ยถ้าเราไม่กดค้างมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับมันก็จะไม่ใช่การเรียกยักษ์ออกมาฟันนะและจังหวะนี้มีอาโปกังฟูแพนด้าอยู่โอเคครับเรากด skill ulti ค้างไปเลยยิงธนูไปหนึ่งทีแล้วก็ skill หนึ่งฟาดไปครับผมแล้วก็ skill สองจงเจงจงเจงโอ้โหแต่ว่ากระบอกไม้ไผ่ฟาดเราทุกคนเลยแต่เรามีสามอย่าไปกลัวมันเพื่อน เอามันเลยจังหวะนี้เรากด skill หนึ่งไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็เรียบร้อยครับผมเราได้มาอีกหนึ่ง kill สามรุมหนึ่งก็ควรถอยนะครับไม่ควรสู้ต่อโอเคเดี๋ยวเราจะไปเลนกลางกันต่อเลยนะครับเลนกลางมี 2 ตัวนะ จังหวะนี้ง้างธนูไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงปิ้วโดนไปหนึ่งครับผมแล้วก็ skill หนึ่งฟาดแล้วก็ skill สองฟันจงเจงจงเจงจังหวะนี้ผมจะต้องได้หนึ่งตัวฟันไปฟันไปครับผมนี่แน่โอ้โหจังหวะนี้ถอยก่อน ulti เรามาแล้วครับผม ยิงธนูไปหนึ่งทีแล้วก็เรียบร้อยครับผมเก็บมาสวยๆยิงธนูแม่นจัดเราโอ้โหจังหวะนี้มันมาอีกสองตัวขอฟาร์มก่อนก็แล้วกันนะเพื่อนจังหวะนี้ฉันไม่มีเลือดเลยอ่ะเฮ้ยแต่ตอนนี้เลนกลางมีตัวกำลังตีป้อมของเราอยู่โอเคตอนนี้ผมก็ได้ creep ป่ามาเป็นที่เรียบร้อยฉันบอกเลยว่าเธอน่ะไม่รอดอย่างแน่นอนครับผมจังหวะนี้ง้างธนูยิงโดนไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็ skill หนึ่งฟาดไปครับผมแล้วก็ skill สองฟันรัวๆแล้วก็ตีธรรมดาตีธรรมดาโอ้โห skill อะไรครับเนี่ยมันผลักเรานี่แน่นี่แน่แล้วก็ skill ulti โอ้โหเพื่อนเราได้ไปเยี่ยมไปเลย เราตีตั้งนานโอ้โหไม่เป็นไรครับอย่าให้มีครั้งที่สองนะเพื่อน แล้วก็อย่าให้มีครั้งที่ 3 ด้วยโอเคเดี๋ยวเราตี monster ป่าไปนะครับทุกคนเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีตัวมาเลนกลางหนึ่งตัวครับมาตามฉันมาเลย อุ้ยจังหวะนี้มันมีแพนด้าอยู่ในป่าเรามาครับผม skill หนึ่งฟาดไปหนึ่งทีแล้วก็ skill สองฟันจงเจงจงเจงแล้วก็ skill ulti ง้างธนูยิงไปครับผมแล้วก็ตีธรรมดาแล้วก็ตีธรรมดาอีกหนึ่งรอบแล้วก็เรียบร้อยครับผมแล้วได้มาอีกหนึ่ง kill เอาแพนด้าต่อเลยโอ้โหแล้วมันอะไรครับเนี่ยควงไม้ไผ่งั้นเหรอควงไม้ไผ่เจอกับมีดดาบเราไปหน่อยแล้วก็ธนูยิงไปหนึ่งทีโอเค skill ที่หนึ่งของเรา cooldown ไปที่เรียบร้อยพุ่งไปหาหนึ่งทีครับผมแล้วกด skill สองฟันจงเจงจงเจงแล้วก็เรียบร้อยครับผมเราได้มาอีกหนึ่ง kill โอ้โหโคตรโหดเลยตัวนี้โหดจัดเลยทุกคนโหถ้าซาสึเกะมาเนี่ยผมอาจจะเสียเงินเติมให้กับเกมนี้ก็ได้นะไม่แน่ใจ ถ้าคนชอบที่ผมทำเกี่ยวกับเกมนี้เยอะเนี่ยผมก็อาจจะแอบมาเติมนิดหนึ่งก็ได้นะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคเราเคคลิปไปเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปตีเต่ายักษ์กาเบร่ากันอุ้ยจังหวะนี้มีตัวมาหนึ่งตัวมาดิไอ้น้องจังหวะนี้ครับผมเรากด skill ulti ยิงธนูไปหนึ่งทีเป็นไงโอ้โหยิงอย่างแม่นเลยเดี๋ยวเรารอเข้ามาใกล้ๆนะแล้วเราก็จะเซตหยอกสู่ต่อเขาเลยโอเคครับจังหวะนี้ skill ulti cooldown เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วก็ยิงไปหนึ่งทีเป็นไงยิงอย่างแม่นแล้วก็ skill หนึ่งฟาดไปครับผมแล้วก็ skill สองฟันชงเชงชงเชงมานี่ไอ้น้องมาเลยครับผมจังหวะนี้เพื่อนเรามาเติมมาที่เรียบร้อยแล้วเราก็กด skill ulti ง้างธนูยิงไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหยิงไม่ถึงเยี่ยมไปเลยนิดเดียวเองนะคุณผู้ชมโอ้โหเกือบได้แล้วนะเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับเอาใหม่เดี๋ยวเราไปตีเต่ากันดีกว่านะดูเหมือนว่าแพนด้าเขาจะมาเฮ้ยสวัสดีอโปนี่ง้างธนูยิงไปหนึ่งทีเป็นไงโอ้โหอย่างแม่นเลยครับแล้วก็ skill หนึ่งฟาดไปหนึ่งทีแล้วก็ skill สองโอ้ใจเย็นครับพี่โอ้โหมันคงไม่ไผ่โอ้ยโอ้โหมันมากันสามตัวทุกคนจังหวะนี้โอ้ยช่วยด้วย skill หนึ่งหนีมาก่อนครับโอ้ยเกือบไม่รอดแล้วเราและตอนนี้เลนล่างมีหนึ่งตัวครับฉันบอกแล้วว่าแกไม่รอดอย่างแน่นอนง้างฟาดไปหนึ่งทีแล้วก็ skill ulti แล้วก็ฟันยงเชงแล้วก็เรียบร้อยครับผมเพื่อนเราได้ไป1 kill โอเคครับเรากลับมาฟาร์มกันดีกว่าครับตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมเล่นมานะทุกคนค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับเก่งแบบเก่งมากเลยนะอันนี้คือความคิดเห็นของผมคนเดียวนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะแต่สำหรับผมเนี่ยคือมันค่อนข้างจะเก่งเลยนะทุกคนไปครับเราไปเลนกลางกันดีกว่าจังหวะนี้มียิงหนึ่งตัวง้างธนูยิงไปหนึ่งทีครับผมเป็นไงยิงอย่างแม่นเลยอะครับเฮ้ย ยิงแม่นเกินโอเคครับจังหวะนี้มันมีตัวมาเติมครับเรากด skill หนึ่งฟาดไปหนึ่งทีแล้วก็ skill สองฟันชงเชงชงเชงครับผมแล้วก็ skill สามหนีมาก่อนครับจังหวะนี้จะเอาต่อไปไหลน้องมาครับจังหวะนี้ skill หนึ่งฟาดไปหนึ่งทีผมแล้วก็ skill สองฟันชงเชงชงเชงแล้วก็เรียบร้อยครับผมได้มาอีกหนึ่ง kill แล้วก็ skill สามแล้วก็ตีธรรมดาแล้วก็เรียบร้อยเราได้มาอีก2 kill เลยครับทุกคนเฮ้ยยังโหดเลยครับแล้วจังหวะนี้เพื่อนเราโดนโอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนแตกไปแล้วไม่นะเพื่อนฉันมาแล้วใครมันบังอาจทำร้ายเพื่อนฉันจะบอกว่าแกไม่รอดแน่แพนด้ากันหรอจังหวะนี้งานธนูยิงไปหนึ่งทีครับผมโอ้ยโดนโดนโดนนึกว่าจะไม่โดนซะแล้วเวลาตอนนี้น้องไลล่าสุดน่ารักกำลังตีป้อมของเราอยู่ฉันบอกว่าเธอไม่รอดอย่างแน่นอน skill หนึ่งฟาดไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็ skill สองฟันชงเชงชงเชงแล้วก็ตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็กด skill สามเรียบร้อยครับผมได้มาอีกหนึ่ง kill ตอนนี้ผมก็ได้มา8 kill แล้วนะครับโอ้โหนี่ขนาดผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นนะเนี่ยเฮ้ยเลยแพนด้ามันอยู่ตรงนี้เราจะต้องล้างแค้นให้เพื่อนง้างธนูยิงไปหนึ่งทีโอ้โหไม่โดนไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ฟาดไปหนึ่งทีโอ้โหแล้วมา stun รอให้มันหยุดหมุนแป๊บหนึ่งนะทุกคนโอเคจังหวะนี้มันหยุดแล้วแล้วก็กด skill 3ตีธรรมดาตีธรรมดาโอ้โหแล้วจังหวะนี้เพื่อนผมแตกไม่นะเพื่อนฟันไปครับผมนี่อีแกประกาศทำเพื่อนฉันขอหนีก่อนครับผมจังหวะนี้ไม่งั้นผมไม่รอดแล้วก็ยิงไปหนึ่งทีนี่เป็นไงยิงอย่างแม่นเลยครับแกบังอาจทำให้เพื่อนฉันสู่ขิตฉันบอกแล้วฉันจะไม่ปล่อยแกรอดไปอย่างแน่นอนจังหวะนี้ครับเราง้างธนูยิงไปหนึ่งทีนี่แน่ยิงไปอย่างแม่นแล้วก็ฟาดไปหนึ่งทีโอ้ฟาดไม่โดนไม่เป็นไรครับจังหวะนี้เพื่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยมีเพื่อนเข้าเราเข้าตามเลยครับยิงธนูไปหนึ่งทีแล้วก็ฟันจงเจงจงเจงตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็ skill หนึ่งไปเรียบร้อยครับผมเก็บมา2ตัวเฮ้ยอย่างโหดเลยครับโอเคเรามาตี ไอตัวนี้มันเรียกว่าอะไรเนี่ยขอเรียกว่าเทโพไซดอนก็แล้วกันนะทุกคนโอเคเรามาตีพบทุยเทโพไซดอนกันก่อนเลยโอ้ยลิ้นพันหมดแล้วถ้าผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยทุกคนกันด้วยเลยนะครับเนื่องจากว่าพูดไวเกินโอ้ยเลยจังหวะนี้มันมีตัวมาเพื่อนกันให้ฉันหน่อยเดี๋ยวฉันจะพยายามตีให้เร็วที่สุดนี่แน่นี่แน่นี่แน่แล้วก็ยิงไปหนึ่งทีครับผมนี่แน่โอ้โหแล้วยิงไม่โดนด้วยเยี่ยมไปเลยอุ้ยไลล่ามันมาจังหวะนี้เราพยายามรีบฟันแล้วก็เรียบร้อยครับผมมาครับจังหวะนี้พวกแกจะมาแย่งฉันกันเหรอนี่แน่โอ้โหอย่างแรงอุ้ยลูกธนูเราโคตรแรงเลยทุกคนโอ้โหโดนทีหนึ่งไปคุยกับรากมะม่วงเลยจังหวะนี้มีมาเฮ้ยจะเอาปะล่ะนี่แน่ฟาดไปหนึ่งทีแล้วก็นี่ถอยมาก่อนครับจังหวะนี้ฟันจงเจงจงเชงจะเอาต่อไหมล่ะรอ skill พี่ cooldown แป๊บนึงนะไอ้น้องโอเคจังหวะนี้เพื่อนเรามาเติมแล้วเราง้างธนูยิงไปหนึ่งทีนี่แน่ยิงโคตรแม่นเลยครับเฮ้ยผมยิงแม่นเกินทุกคนมาครับจังหวะนี้เพื่อนผมมาเติมกันแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนเปิดนะแล้วเดี๋ยวผมตามมานะครับจังหวะนี้ skill หนึ่งฟาดไปหนึ่งทีแล้วก็ฟันชงชิงชงเชงแล้วก็ตีธรรมดาครับผมตีธรรมดาแล้วก็เรียบร้อยเพื่อนเราได้มาอีกหนึ่ง kill สวยครับเจ๋งแจ๋วเฮ้ยเพื่อนจะเอาขาป้อมเหรอจังหวะนี้ผมยิงธนูไปหนึ่งทีครับผมนี่เป็นไงยิงอย่างแม่นเลยครับแต่มันไม่ตุยนะโอ้โหยิงอย่างแม่นแต่มันไม่ตุยได้ไงครับเนี่ยโอเคคลิปมาแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะตีป้อมกันเลยนะยิงธนูไปหนึ่งทีนี่แน่เอามาเลยเอาแพนด้าเลยทุกคนโอเคจังหวะนี้คลิปเข้าป้อมแล้วเราไปตีป้อมกันเลยดีกว่านี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหผมตีป้อมโคตรแรงเลยทุกคนจังหวะนี้เอาไลล่าต่อนี่แน่เรียบร้อยครับผมได้ไลล่ามาครับป้อมเป็นไงล่ะผมพุ่งมาฟาดแต่ขาป้อมเลยทุกคนไว้จังหวะนี้จะเอาปะไหลน้องนี่แน่ยิงไปหนึ่งทีแล้วก็พุ่งฟันครับผมนี่แล้วก็ฟันชงเชงชงเชงแล้วก็เรียบร้อยครับผมได้มาอีก1 kill เฮ้ยตอนนี้ผม13 kill แล้วทุกคนอย่างเยอะเลยเฮ้ยและผมยังไม่แตกสักตัวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะตีป้อมกันต่อเลยนะอุ้ยมีตัวหนึ่งตัวครับจังหวะนี้ง้างธนูยิงไปเลยครับผมนี่แน่โอ้โหแทบกากเลือดเลยนะโอเคแล้วจังหวะนี้แพนด้ามาผมก็ฟันชงเชงชงเชงเลยครับผมจังหวะนี้เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเราน่าจะสู้ไม่ได้ยิงไปครับผมนี่ยิงไปพยายามตอดไปครับผมนี่เอาตัวนี้ก่อนเลยก็แล้วกันฟันชงเชงชงเชงแล้วก็โอ้โหโดน stun ครับจังหวะนี้ยิงไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็ skill หนึ่งเอาผม skill หนึ่งผิดด้านครับทุกคนแล้วก็เรียบร้อยครับผมตีธรรมดาได้มาเพื่อนได้ไปนะครับถือว่าเจ๋งแจ๋วโอเคจังหวะนี้ยิงธนูไปโอ้โหไหลลาครึ่งหลอดเลยทุกคนอุ้ยโดนทีเกือบขิดตอนนี้เพื่อนกำลังจะบอกกันครับจังหวะนี้ผมมาแล้วโอเคครับง้างธนูไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงไปเลยครับผมแล้วก็ skill หนึ่งไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมได้มาหนึ่ง kill แล้วก็ฟันชงเชงชงเชงโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไลล่าต่อนะครับโอเคจังหวะนี้ง้าง skill ที่3ไปแล้วก็ skill หนึ่งเรียบร้อยครับผมได้ไลล่ามาอีกหนึ่งตัวเป็น double kill ครับผม เฮ้ยยังโหดเลยครับโอ้โหตอนนี้เพื่อนผมตัวเย่หมดแล้วเฮ้ยเหลืออีกหนึ่งคนฉันมาช่วยแล้วจังหวะนี้ skill หนึ่งมาครับผมแล้วก็ฟันชงเชงชงแล้วก็ตีธรรมดาเรียบร้อยผมได้มาอีกหนึ่ง kill เฮ้ยไม่นะเพื่อนจังหวะนี้ผมกดใช้ skill 3ไปหนึ่งทีครับผมเรียบร้อยนายรอดมาได้ก็เพราะฉันเลยนะเพื่อนถ้าฉันไม่ช่วยนายนายก็ไม่รอดแล้วล่ะโอเคจังหวะนี้เราไปตีป้อมกันดีกว่า creep เข้าไปในป้อมแล้ว อุ้ยแล้วดูเหมือนว่ามันมีตัวอย่างตัวโอเคเอาเป็นว่าเราน่าจะยังจบไม่ได้เราเคลียร์ creep ก่อนก็แล้วกันครับจังหวะนี้นี่แน่โอเคแล้วเราก็ง้างธนูยิงไปหนึ่งทีครับผมนี่เป็นไงยิงอย่างแม่นเลยอะครับจะเอาต่อไม่เอ่ยสาวน้อยจังหวะนี้ถอยก่อนกันแล้วกันนะครับเรามาตีเทพโพไซดอนกันดีกว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเรียกว่าอะไรนะในเกมนี้แต่มันดูคล้ายเทพโพไซดอนดีนะทุกคน ผมก็เลยขอเรียกอย่างนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับโอเคเพื่อนมาช่วยตีเร็วผมคิดว่าเราน่าจะใกล้จบป้อมได้แล้วนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ป้อมมันเหลืออีกหนึ่งป้อมนะครับโอเคเราตีไปเลยจังหวะนี้มันมีตัวมาเพื่อนกันให้หน่อยเดี๋ยวฉันจะตีให้โอ้โหโดน stun หมู่เฮ้ยจังหวะนี้ผมต้องได้ฟันโยกเยกแล้วก็เรียบร้อยผมเราได้มาแล้วโอเคเรียบร้อยแตกไปหนึ่งเฮ้ยไอ้กังฟูแพนด้าแกจะไปไหนจังหวะนี้เอาไลล่าก่อนครับผมแล้วก็ฟันโยกเยกโยกเยกแล้วก็เรียบร้อยครับผมเราได้ไลล่ามาอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ผมก็ 18 kill แล้วนะครับโอเคเราเอาต่อกันเลยจังหวะนี้พุ่งไปแล้วก็ฟันชงเชงชงเชงครับผมแล้วก็ตีธรรมดาแล้วก็โอ้โหมันหลบไปครับผมจังหวะนี้แกไม่รอดแน่ skill หนึ่งพุ่งไปแล้วก็เรียบร้อยผมเราได้มาอีกหนึ่งตัวเฮ้ยแกจะไปไหนแล้วอโปกลับมานี่ซะดีๆ skill ที่หนึ่งตามไปครับผมฟันชงเชงชงเชงเฮ้ยมันหนีไปได้ เอาเป็นว่าฉันจะปล่อยนายไปก็แล้วกันนะ แต่ว่าป้อมของนายน่ะไม่รอดแน่นอน แล้วก็เรียบร้อยป้อมแตกครับผมจังหวะนี้แกไม่รอดแน่ฟันชงเชงชงเชงโอ้ยโอ้ยใจเย็นครับพี่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่โอ้โหเลือดเหลือครึ่งหลอดเลย กลับมาตั้งหลักก่อนดีไหมเพื่อนว่าจังหวะนี้เราง้างธนู แล้วก็ยิงไปเลยนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งพุ่งเข้าไปฟาดโอ้โหโดน stun ไม่เป็นไรฟันชงเชงชงเชงจังหวะนี้ ผมใช้ skill 3หนีมาก่อนครับผมแล้วก็ skill หนึ่งหนีมาครับนี่หุยเกือบไม่รอดแล้วเรา เดี๋ยวผมจะไม่กลับบ้านนะเดี๋ยวผมจะเก็บเลือดในป่านะทุกคนโอเค จังหวะนี้เพื่อนมาแล้วโอเคแล้วเราก็เคลียร์ creep ไปเลยโอเคแล้วเราก็ไปที่ป่าศัตรูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไปเก็บเลือดอุ้ยสวัสดีครับมีแพนด้าอยู่ตรงนี้ skill หนึ่งฟาดไปหนึ่งทีโอ้ยแล้วขอบคุณที่คุณตีไว้ให้ อยู่ดีๆเราก็ได้เลือดฟรีเฉยฉันบอกเลยว่าแกนะไม่รอดแน่นอนไปคุยกับรากมะม่วงซะเถอะโอเคเรียบร้อยครับมันมีตายเกิด แล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ฟันชงเชงชงเชงแล้วก็เรียบร้อยครับผมเพื่อนเราได้ไปสวยยังแจ๋วมาครับเราง้างธนูไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงครับผมโอ้โหยิงไม่โดนเยี่ยมไปเลยไม่เป็นไรครับเอาตัวบางๆดีกว่าจังหวะนี้ skill ที่หนึ่งฟาดแล้วก็ฟันชงเชงชงเชงแล้วก็กด skill ที่3ยิงธนูไปหนึ่งทีครับผมเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่ง kill เฮ้ยตอนนี้ 20 kill แล้วนะทุกคนโคตรเวอร์โอ้โหผมยังไม่ตุยสักตัวแต่ได้ 20 kill จังหวะนี้เอาไลล่าต่อนี่ยิงไปหนึ่งที แล้วกด skill ที่หนึ่งฟาดแล้วก็ฟันชงเชงชงเชงแล้วก็ตีธรรมดาเรียบร้อยครับผมแล้วก็จบป้อมไปเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ป้อมแตกเป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยเลยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า